เมล็ดมะละกอยักษ์ที่แจกฟรีผมส่งให้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นมะละกอชุดแรกนะครับมีทั้งหมด170 ท่านนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับผมอันนี้ชุดแรกคือกว่าจะแพ็คกว่าจะรวบรวมรายชื่อก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมก็ขออภัยในความล่าช้าส่วนในรูปนี้คือรอบที่2นะครับมีประมาณ100ท่านนะครับผมเองก็จะ จัดส่งให้ตามรอบนะครับ รอบที่2ก็อาจจะอีกประมาณ 2-3 วันนะครับผมส่วนเลขพัสดุนะครับทุกคนสามารถเข้าไป เช็คได้นะครับใน แอปสีฟ้านะครับตามที่ผมขึ้นตรงนี้เลยนะครับคนที่ทักเข้ามาในแอปนี้เท่านั้นนะครับผมถึงจะส่ง พัสดุนะครับส่งเมล็ดฟรีให้ได้แต่ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ผมยังไม่ตอบอันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ผมตอบช้านะครับ ก็ อีกแอปหนึ่งเป็นแอปสีดำนะครับผมก็ มีข้อความที่ค้างอยู่นะครับก็เยอะมากนะครับก็ไม่ต่ำกว่า200ข้อความที่ผม ยังไม่ได้ไปตอบนะครับสรุปเลยนะครับเมล็ดมะละกอที่แจกฟรี ชุดแรกกับชุดที่2นะครับรวมทั้งหมดแล้วจะมีคนที่ได้อยู่ประมาณ เกือบเกือบ300ท่านนะครับค่าส่งรอบแรกผมก็หมดไปประมาณเกือบเกือบ 6,000 แล้วนะครับผมยังไงนะครับผมใครที่ไม่ได้ยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับว่าผมสามารถแจกฟรีนะครับได้เท่านี้นะครับเมล็ดผม จะหมดแล้วนะครับผม <laughs> ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็จะแจกเมล็ดนะครับทุกๆปีอยู่แล้วตามเทศกาลปีใหม่หรือวันเกิดนะครับก็ ติดตามทางแอปสีฟ้าไว้นะครับว่าจะมาแจก มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ตามกำลังที่ผมทำได้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามสวนยายหนูอินเตอร์นะครับเกษตรผสมผสานนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ